เปิดไฟ
โอเค กำลังเปิดสมาร์ทบูบ1
เปิดไฟ 50%
โอเค กำลังตั้งค่าความสว่างของสมาร์ทบูบ1เป็น 50%
เปิดไฟสีน้ำเงิน
ได้เลยกำลังเปลี่ยนสมาร์ทบูบ1เป็นสีน้ำเงิน
เปิดไฟสีส้ม
ได้เลยกำลังเปลี่ยนสมาร์ทบูบ1เป็นสีส้ม
เปิดไฟสีขาว
ได้เลยกำลังเปลี่ยนสมาร์ทบูบ1เป็นสีขาว
ปิดไฟ
ได้เลยกำลังปิดสมาร์ทบูบ1
เป็นไงครับ ตัวนี้คือสินค้าจาก ไฮเทค นะครับ หลอดไฟอัจฉริยะเชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi ที่บ้านของเรานะครับ สั่งงานได้จากทุกที่ทั่วโลก ควบคุมจากแอป iHITEK ก็ได้ ควบคุมจาก Google Assistant ก็ได้นะครับ ควบคุมจาก Google Home ก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android หลอดไฟตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ลอง search หาดูนะครับ Shopee Lazada เพียบเลย สวัสดีครับ